สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนภาษาไทยนะคะวันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับ สระ อี นะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าสระอีเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ ออกเสียงใหม่อีกครั้งนะคะออกเสียงตามครูได้เลยอี แน่นอนสระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะนักเรียนจะวางสระอีไว้ตรงไหน เมื่อนักเรียนเขียนพยัญชนะนะคะสระอีจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะไทยนะคะเป็นเสมือนหมวกเป็นเสมือนล่มที่ต้องเอาไว้ข้างบนนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนสระอีกันดีกว่านะคะเราจะเริ่มจากตรงไหนถ้าต้องการเขียนสระอีนะคะเห็นจุดสีฟ้าของครูไหมคะนักเรียนต้องเริ่มจากด้านขวามือด้านล่างนะคะแล้วเขียนไปข้างหน้า นะคะแล้วโค้งขึ้นข้างบน แล้วก็โค้งลงพองามนะคะเสร็จแล้วก็ขีดขึ้นข้างบนแบบนี้ก็จะเป็นสระอีที่สวยงามแล้วนะคะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก สระอีค่ะเริ่มตรงนี้นะคะขีดไปข้างหน้า โค้งขึ้นข้างบน นะคะแล้วก็โค้งลงมาที่เดิมนะคะเสร็จแล้วก็ขีดขึ้นข้างบนอีกครั้งก็จะเป็นสระอีที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะต่อไปเรามาเรียนรู้คำที่ผสมด้วยสระอีดีกว่านะคะครูมีตัวอย่างคำอยู่แค่สามคำเท่านั้นเองนักเรียนลองทายซิว่ามีคำว่าอะไรคำแรกเลยค่ะทายสิคะคำนี้คืออะไรคะคำนี้คือสีค่ะนักเรียนก็สะกดเลยนะคะสอ อี สีก็หมายความว่าสอคือสอเสือผสมด้วยสระอีนะคะเมื่อสะกดก็จะเป็นคำว่าสออีสี นะคะมาดูคำที่สองเลยนะคะคำนี้คำว่าอะไรคะ คำว่าตีค่ะนักเรียนสะกดเลยนะคะตอ อี ตีตอคือตอเต่านะคะเป็นพยัญชนะอีคือสระอีนะคะเมื่อสะกดผสมรวมกันแล้วก็เป็นตออีตีนะคะต่อไปคำสุดท้ายค่ะ ตัวอะไรคะพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัว B นะคะอ่ะสะกดพร้อมกันเลยนะคะบ อี B บคือบใบไม้ E คือสระอีนะคะรวมกันเป็นบ อี B ทบทวนอีกครั้งนะคะนักเรียนคำนี้ค่ะพร้อมกันเลยนะคะ สอ อีสีภาพต่อไปเลยนะคะภาพนี้ ตอ อีตี สุดท้ายนะคะ บ อี บี ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะการสะกดคำที่มีสระอีนะคะการบ้านของครูวันนี้นะคะให้นักเรียนไปเขียนคำที่ผสมด้วยสระอีพยัญชนะตัวไหนก็ได้นะคะใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นใบงานได้เลยนะคะส่วนใครไม่มีเครื่องปริ้นก็ไม่ต้องกังวลใจเขียนลงสมุดจะเขียนเป็นบรรทัดหรืออยากจะวาดรูปก็ได้นะคะอยากจะเปลี่ยนรูปของครูจากรูปดาวเป็นดอกไม้เป็นรูปหมารูปแมวรูปหมีได้หมดเลยนะคะเขียน คำลงไปอ่ะตัวอย่างคำของครูคำว่าสีเวลาเขียนสะกดด้วยนะคะสออีสี ตออีตีแล้วก็ตามด้วยคำอื่นๆของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพิมพรขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ